สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิว สินค้าพอดีผมสั่ง สั่งหลอดไอไฟ โซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์มานะครับ ก็มาแกะกันเลยนี่สั่งมาสามตัว สั่งมาจากแอปนะครับ ประมาณราคาประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย บาทนะครับเป็นเป็นราคาโปรโมชั่น สามตัว เดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ชม ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะกันเลย
ว้าว ไม่ต้องแกะ
นี่
ไหน
เพื่อนๆก็รอชมเดี๋ยว รีวิวใช้งานจริงนะครับว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวช่วยแกะด้วย
พอดีลูกชายตัวป่วนเดี๋ยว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  เดี๋ยวพ่อแกะเองเดี๋ยว จะมีอยู่ ลูกชายตัวป่วนมาช่วยนะครับ เดี๋ยวขอดูสินค้าข้างในนะครับว่าเป็นยังไง เราแกะกันอย่างนี้เลยนะครับนี่โอ้เขาแพ็คมาอย่างดีเลยครับนี่
ไหน
แพ็คมาอย่างดีเลย
จะเป็นกล่องแบบนี้
เดี๋ยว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  พอดีน้องเขาอยากช่วยนะครับนี่ออกมาแล้ว
อืมเนี่ยมีโฟมไว้ด้วย
อืม
นี่
นี่มีอันนี้ด้วยครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับภายในกล่อง พอดีผมสั่งมาสามกล่องเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับได้ราคาแปดร้อย สามสิบบาทนี่ครับ โซลาร์เซลล์ เป็นโซลาร์เซลล์
อืม
ประมาณสามสิบวัตต์นะครับ ดูครับนี่ สามสิบวัตต์ ได้มาสามกล่องในห้องดูข้างในมีอะไรบ้าง อ๋ออันนี้เขาเป็น เป็นกระดาษนะครับเป็นรองกันกระแทก
เฮ้ยอย่าเอาไประบายสีน่ะ
กันกระแทกมานะครับ
ระบายสีได้ไหม เขาให้ระบายสี อย่าไป
เดี๋ยวมาแกะชมกันเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไง นี
ช่วยพ่อ่ก่อนช่วยทีละคนก็ได้
อุ้ย หลุดแล้วครับ อืมอันนี้จะเป็นตัวโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะมี ข้างในจะมีจะมีน็อตจะมีน็อตยึดให้นะครับพร้อมสกรู แล้วก็มีคู่มือนะครับ เนี่ยจะมีจะมี นี่เป็นโซลาร์เซลล์ที่สั่งมานะครับ ก็จะมีอ่าเป็นโมดี อ่าโซลาร์เซลล์นะครับยี่ห้อนี้ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ เป็นไฟ ถนนโซลาร์เซลล์อันดับหนึ่งเขาบอกว่างี้นะครับในข้างกล่อง แล้วก็กำลังไฟ สามสิบ วัตต์นะครับ ระบบ ระบบ สว่างค้างถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ใช้งานได้ สิบสอง เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แบตเตอรี่ก็ สามจุดห้า แอมป์ หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เรื่องไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมก็รีวิวคร่าวๆเนาะ ก็ประเภท แอล อี ดี แบตเตอรี่ ลิเธียมนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูเลยนะครับว่า อ่ามันจะเป็นยังไง โอ้ นี่ครับ หรูหรา ผมก็ไม่เคยใช้ก็เพิ่งซื้อมาใช้นะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือให้กันหนึ่ง เดี๋ยวดูในกล่องว่ามีอะไรอีกไหม ในกล่องเขาก็จะมีขา มีขามาให้นะครับ ขาตัวยึด แล้วก็น็อตพร้อมสกรูแล้วก็พุก สองตัวน็อตสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวยึดขา นี่ครับก็จะเป็น แนวนี้ เดี๋ยวผม แนวมุมกว้างดีกว่า จะเป็นเป็นประมาณนี้ครับ ก็โอเคอยู่นะ ตกไปประมาณตัวละสามร้อยกว่าบาทครับ จะมีสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็ตัวรับแสงอัตโนมัติของเขา อันนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ อันนี้ผมเห็นในข้างกล่อง รับประกันการใช้งานหนึ่งปีเราสามารถเคลมได้นะครับ ไหนละหนึ่งปีผมเห็นอยู่ อ๋อนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ รับประกัน หนึ่งปี ถ้าเสียหายก่อนก็สามารถเคลมกับทางร้านได้นะครับ เดี๋ยวมาดูคู่มือมีอะไรบ้าง อ๋อเป็นวิธีการประกอบนะครับ นี่คือตัวโซลาร์เซลล์แล้วก็มีขา มีขาตัวยึดนะครับ ขามันจะมีสองแบบ แบบนี้กับแบบนี้แต่เขาให้แบบ แบบตัวที่สองมาครับ ตัวเป็นตัวยึด วิธีการใส่ก็ อันนี้เป็นเจาะผนังเนาะ เราเจาะเจาะแล้วใส่พุกนะครับ ถ้าเป็นที่เป็นเหล็กเราก็เจาะใส่แล้วก็ใส่พุกเหมือนกัน อันนี้ก็จะหัน วิธีการประกอบขามัน สาม สี่ ห้า และหกนะครับ นี่ครับให้แสงสว่าง การใช้งานเมื่อชาร์จแบต เมื่อชาร์จแบตกับพริบไฟสีแดงเมื่อชาร์จเต็ม ไฟจะติดค้างสีเขียวนะครับ เนี่ยเขาจะบอกเงี้ย เดี๋ยว ผมจะมารีวิวตอน อ่า ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้ดูว่าจะให้แสงสว่างประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวก็ ไป ติดตามรับชมกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาขึ้นไปติดตั้ง ชุดโซลาร์เซลล์กันนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไม่ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับก็ เป็น ดี ไอ วาย ไปเรื่อยครับ ทำได้ก็ทำดีกว่าจ้างเขา วิธีประกอบก็ หันหัวน็อตขึ้นข้างบนนะครับอันนี้ตัวเกลียวอยู่ข้างล่าง ก็ มาประกอบกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็เจาะเรียบร้อยแล้วผม ก่อนแป๊บนึง ไงหลังไงหลัง
อยู่ไหมอ่ะ
อยู่
น้ำพลาสติกตรงนั้นนะ
แล้วก็แกะพลาสติกออกนะครับ
ใช่
เสร็จแล้วก็กดสวิตช์ด้วยนะครับ
โอเค
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก็ดับเอง ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต้องถ่ายไกลๆกันนะ มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ผมติดสองหลอดนะครับหลอดที่สามอยู่ตรงนี้ สว่างประมาณนี้ครับ เป็นไฟแสงสีส้มแล้วก็ เวลานอนก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านเนาะ ก็จะ อันนี้หน่อยครับ ให้ความ อบอุ่น ในตัวแล้วก็ทำให้สวยงามด้วยครับ กลางคืนก็ ค่อนข้างจะสวยเวลาเราเปิดไฟ นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็หา มาติดได้นะครับ เพราะว่าเราก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายกลางคืน ไม่ต้องเปิดไฟครับ แค่ใช้โซลาร์เซลล์ลงทุนหน่อยนิดนึง ไม่เกินตัวละสามร้อยกว่าบาท แล้วก็สามารถใช้ไฟได้ทั้งคืน ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเปิดไฟให้เปลือง เนาะ ครับ ยังไงก็ขอจบคลิปการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ